อ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้เรามาเจอกันที่ part ที่ห้านะครับ part ที่ห้าเนี่ยพอดีว่าเดี๋ยวจะเป็น part ที่มาคั่นกลางก่อนที่เราจะเปลี่ยน high class นะครับ อ่าตอนแรกตั้งใจว่า part ที่ห้าเนี่ยจะทำเป็น part เปลี่ยน high class แต่ว่า บังเอิญว่ามันมีกิจกรรมที่ เราควรทำ มาคั่นก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็คือ กิจกรรมตัวนี้ อ่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยบังเอิญว่าเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ย มันเก็บยอดสะสม Echo Point เนี่ยถึงตรงนี้พอดีมันจะทำให้ ตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยทุกๆวันเราจะสามารถ มารับของได้นะครับซึ่งเราไม่ควรพลาด อ่าไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะได้แค่เจ้าตัวนี้ อ่าผมก็เลยยังไม่ไม่ได้รีบมากแต่ตอนนี้เนี่ยมันถึงยอดตรงนี้แล้ว พอถึงยอดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราสามารถไปรับ Echo Stone ได้ หนึ่งตัว ต่อหนึ่งต่อสี่ชิ้นอ่านั่นหมายความว่าเรา ไอ ดี เรามียี่สิบสองตัวถูกไหม เราสามารถรับได้วันละแปดสิบแปดชิ้นนะครับ Echo Stone ทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวกิจกรรมที่ผมนำมาคั่นกลางแล้วให้เราทำก่อนเนี่ย จะมีทั้งหมดสามกิจกรรมอ่า สามกิจกรรมแต่ที่เราจะทำจริงๆที่ผมจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่เลยแล้วก็ คิดว่าจะมาเล่นเป็นสายฟรีเนี่ยผมจะแนะนำแค่หนึ่งกิจกรรม ส่วนผู้เล่นใหม่ ที่ มีงบประมาณ ต้องการเติมด้วยอะไรด้วยอาจจะต้องทำสองกิจกรรม อ่าแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมที่สามเดี๋ยวจะเป็นการเกริ่นไว้ก่อนเพราะณตอนนี้เรายังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวในอนาคตกิจกรรมที่สามเนี่ยเราต้องทำด้วยนะครับทุกๆวันนะครับอันนี้คือกิจกรรมรายวันที่เราต้องทำ อ่าทีนี้เรามาดู อันนี้ก่อนเลย กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถไปรับของฟรีได้นะครับซึ่ง สิ่งที่เราจะรับเนี่ยเราจะรับเจ้าตัวนี้ กับ Echo Stone สองอย่าง อันนี้คือได้ตัวละครละ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันอ่าอย่างที่บอกไปยี่สิบสองตัวก็ คูณยี่สิบสองไปเลย ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้คูณยี่สิบสองไปต่อหนึ่งวัน อ่าวิธีการรับวิธีการรับนะครับ อ่า เดี๋ยว ผมกลับไปที่เกม ปึ๊บอ่า วิธีการรับก็คือเราเข้าไปที่ห้องสมุดโลกนะครับซึ่งซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมแนะนำวิธีการเข้าห้องสมุดโลกจากมอลล็อกไปแล้ว อ่า ส่วนอันนี้คือที่ที่สองที่เราเข้าได้ก็คือกลางพอนเทล่าอยู่กลางเมืองเลยนะครับส่วนจุดที่สามจะอยู่พายอนอ่า โอเคเราไปเลย อันนี้จะเข้าจะเข้าที่ไหนก็ได้นะครับจะเข้าพายอนก็ได้หรือพลอนก็ได้แล้วก็มอลล็อกก็ได้เหมือนกัน อ่าพอมาถึงแล้วก็วิ่งไปเลย เนี่ยจะสังเกตเห็นไหมคนจะวิ่งเนี่ยนี่คือกลุ่มคนที่เขาทยอยมารับเจ้า quest ตัวนี้กันนะครับ อ่า ใครมีสร้างไว้ยี่สิบสองตัวก็รับให้หมดเลยนะครับ ให้เรามากดที่เจ้าตัวนี้นะครับ Echoing Call นะครับ กดปึ้ม อ่า กดอีกครั้งหนึ่ง อ่า ให้เราเลื่อนลงมาที่ Golden Melon อันนี้คือตัวที่หนึ่งปุ๊บ อ่า เราจะได้ Golden Melon สี่สิบสี่ ชิ้น เหมือนที่เราดูไว้เมื่อกี้นะครับ ส่วนอันที่สอง ให้เรารับเป็น Echo Stone ปึ้ม สี่ ชิ้น อ่า อันนี้หนึ่งตัวละคร ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งสี่ ยี่สิบสอง ตัวละครเลย เราก็แค่เลือกตัวละครแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาเข้านะครับ อ่า ทีนี้โนวิดโนวิดก็รับได้นะครับ อ่า อย่างตัวผมเนี่ยผมอีก ยี่สิบเอ็ด ตัวเนี่ยผมสร้างเป็นโนวิดไว้ ผมก็สามารถเอามาได้เอามารับ quest นี้ได้ และ และที่สำคัญก็คือเจ้าตัว Golden Melon ตัวเนี้ย กับ อ่า Echo Stone เนี่ยมันสามารถฝากคลังได้ เพราะฉะนั้น เราก็เอาตัวอื่นเนี่ยฝากเข้าคลังเพื่อให้ตัวหลักใช้ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้เราเอาก็จะสามารถเอาไว้ปั๊ม เอส พี เอส พี ได้นะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวพอหมดกิจกรรมมันจะลบทิ้งนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดองนะครับ เราก็ใช้ไปเลย อ่า ส่วนอีกอันนึง เจ้าตัวที่สาม อันนี้คือ buff อ่า Echo Buff Echo Buff เนี่ยเราต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น เซนี่นะครับ อ่าเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราเลือกเนี่ยมันเราอยากได้อันไหน อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะสลับไปที่ หน้าจอเว็บสักครู่ อ่า นี่เจ้าตัว buff นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีเรียงมาเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ ซึ่งเราจะเลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับ ใช้เงินหนึ่งหมื่นต่อหนึ่งอันนะครับ อ่าซึ่งซึ่งอันนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะแลกหรือไม่แลก อ่าใครจะแลกหรือไม่แลกถ้าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ และ คิดจะเล่นเป็นสายฟรีก็ไม่ต้องแลกก็ได้ เพราะว่า M เราน่าจะไม่ค่อยมีนะครับอ่าเสร็จทีนี้ เราแต่อย่างผมเนี่ยผมอาจจะแลกเอ่อ job กับ all status เก็บเอาไว้นะครับอืม ก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองแลกแลก job ไว้นะ หรือจะเอาเป็น exp บวก job ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแลกทั้งสองแบบ ปึ๊บอ่าหนึ่งหนึ่งหมื่น ปึ้มสนใจ อ่า นี่มันก็จะได้เป็น buff อย่างนี้มานะครับสามสิบนาทีอ่า ส่วนถ้าเป็น job อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกนะ อ่าเป็น job นะปึ๊บ ปึ๊บสนใจอ่ามันก็จะคูณ job อีก อันนี้จะเป็น exp บวก job ส่วนอันนี้ก็จะเป็น job อย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้คือภารกิจที่หนึ่ง กลุ่มที่ทุกกลุ่มอ่าผู้เล่นทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่เติมเงิน หรือผู้เล่นใหม่ ที่เติมเงิน หรือผู้เล่นเก่า ควรจะมารับ Echo Stone กับเจ้าตัวนี้ทุกคนนะครับ อันนี้คือไม่มีข้อยกเว้นอ่าควรรับทุกคน ส่วน อ่า quest ที่สองภารกิจที่สองที่ผมจะพาไปทำเนี่ย ก็คือให้เราเดินขึ้นมาจากเมื่อกี้นะครับ เดินขึ้นมาข้างบน แล้วก็มากดที่ประตูนี้ ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสาม สาม สาม map ให้เราเลือกเราก็ไล่ไล่จากหนึ่ง สอง สามไปเลยนะครับอ่าเราไปแบบที่หนึ่งก่อน Forest นะครับปึ้มอ่าพอเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่อ่ะผมมาไปนี่เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เรากดรับ quest ปึ้มแล้วก็เลือกค่าพร้อมช่วยรับภารกิจอ่ามันจะบอกให้เราไปหา red muffler มาจำนวนสี่สิบสี่ชิ้นอ่าซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันจะมีคนขายอ่านี่เจ้าตัวนี้ red muffler อ่ะเราซื้อมาเลยสี่สิบสี่ชิ้นเอ้ยเดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะอันนี้ขายพันสองใช่ไหมอันนี้พันสี่พันสี่อ่าเราดูร้านที่ถูกที่ถูกที่สุดนะครับน่าจะพันสองน่าจะถูกสุดแล้วเมื่อกี้อ่ะอ่ะสิบสี่กดปึ้มซื้ออ่ะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เป็นสายฟรีนะครับเราจะไปตีเองก็ได้นะครับอ่าเราจะไปตีเองก็ได้แต่ถ้าเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่มาวะเอ้าร้านปิดไปเหรอเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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 ทำไมอ่ะร้านปิดไปพอดีเหรอเมื่อกี้เออไม่เป็นไรอ่ะซื้อพันสามแล้วกันอืมเดี๋ยวนะจงส่งไอเทมตามรายรายการของการตั้งซื้อขายเออนี่ปึ๊บลบเออแล้วทำไมอันอันแรกน่าจะร้านปิดไปก่อนอ่ะมันก็เลยไม่มานะครับแต่อันที่สองนี่ที่ซื้อก็คือได้จากนั้นให้เรากดอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ผู้ช่วยส่งภารกิจปึ้มอ่ามันจะได้ Echo Stone มาสี่ชิ้นแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับอีกสี่สิบสี่ชิ้นเหมือนกับที่เราไปรับของฟรีเลยเราจะได้มาอีกเซตหนึ่งนะครับอ่าถ้าเรามีหลายตัวเรามีหลายตัวเราก็เอามาทำนะครับแต่จริงๆเราทำตัวเดียวก็พอนะครับตัวหลักก็ได้เพราะว่ามันใช้มันใช้เงินในการซื้อไงอืมหรือถ้าใครอยากประหยัดก็คือไปตีเองนะครับอ่าไปตีเองก็ได้เราก็ดูเลยว่าเขาใช้อะไรนะครับทีนี้เราจะไปแมปที่สองแต่ทีนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยน high class เราจะยังไม่มีลูกแก้วที่ warp ไปหอสมุดเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องเข้ากับบ่อนะครับเราต้องไปเข้าบ่อก่อนแต่สมมุติถ้าเราเปลี่ยน high class ปุ๊บนี่เดี๋ยวมันจะมีไอ้ลูกแก้วให้เรากดเข้าไปในห้องห้องสมุดได้เลยนะครับแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนเรายังไม่มีนะครับทีนี้เราก็ไปห้องที่สองอ่าห้องที่สอง อันนี้เดี๋ยวผมจะทำไว้คร่าวๆนะมันมันเข้าได้ทั้งหมดสี่ สี่เอ้ยไม่ใช่สี่ดิมันมันไปได้ทั้งหมดสามที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ที่สอง อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อน อ่ะแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บอ่ะไปที่ที่สอง อ่าที่ที่สองก็จะอยู่ที่กิฟเฟนนะครับแล้วก็กดตัวนี้เลย อ่าข้ามพร้อมช่วยรับภารกิจ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าอ่าก็คือตัวนี้เจ็ดพันห้า ห้าพัน สี่พันแปด สี่พันแปดนะ สี่พันแปดอ่าตัวนี้สี่พันแปด ใช้ทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยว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  สี่พันแปดอ่ะ สักครู่สักครู่ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ใช้กี่ชิ้นวะ สี่สิบสี่ชิ้น สี่สิบสี่ชิ้นโอเค อ่ะเนี่ยเห็นไหมอ่าถ้าสมมติผู้เล่นใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้มาซื้อเพราะว่ามันแพงนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าจะไปตีเองก็ผมก็มองว่าเสียเวลาอืมคือมันเอาไอกิจกรรมตัวเนี้ยอันที่สองเนี่ย มันเหมาะกับกลุ่มผู้เล่นเก่า ที่มี M อยู่แล้วกับกลุ่มผู้เล่นใหม่ที่ อ่าไม่ได้เป็นสายฟรีอ่าก็คือคิดจะเติมเงินหรือจะซื้อ M หรืออะไรก็แล้วแต่อ่าอันนี้ก็จะได้นะครับแต่กลุ่มที่จะมาเล่นใหม่แล้วเป็นสายฟรีก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันเพราะเราต้องไปตีเองเราจะไม่มี M มาซื้อแน่นอนนะครับเราก็ต้องไปตีเอง พอไปตีเองปุ๊บเนี่ย พอไปตีเองปุ๊บเนี่ยมัน มันเสียเวลาผมมองว่ามันเสียเวลาเพราะมันมันใช้ อย่างละสี่สิบสี่ชิ้นอ่ะแล้วมันต้องทำสาม quest อ่ะผมว่าเปลืองเวลาไปหน่อย เราไปทำอย่างอื่นเก็บเลเวลแล้วก็ทำ quest หลักดีกว่านะครับ อ้อยเรารับไปแล้วนี่หว่า อ่ะ อ่ะส่งภารกิจบึ้มมาก็จะได้อีกสี่แล้วก็ไอ้นู้นสี่สี่ชิ้นเนี่ยเห็นไหมอืม เสร็จทีนี้เราก็จะไปอันที่สามอ่าอันที่สาม ซึ่งอันที่สามก็ทำเหมือนเดิมนะครับอ่าทำเหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวผมไปที่สามแล้วเดี๋ยวผมจะบอก อ่าภารกิจอันที่สามให้ให้ดูด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่ะไป Infernal อ่า มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ map map ล่าง อ่า map ล่างมอลอกข้างบนที่เป็นเป็น warp อ่ะ เออแบบสฟิงค์อ่ะ อืม ใช่ เราก็มาดูเจ้าตัวนี้ อ่า ถ้าพร้อมช่วย รับภารกิจ อ่า Burning Heart สี่สิบสี่ ชิ้น Burning Heart Burning Heart พันสอง พันสอง พันสองอ่ะ โอเค เอ้ย ไม่ใช่ เออ จะซื้อพันสองชิ้นละ โอเค แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องรับอันเนี้ย อืม ครับผมช่วยส่งภารกิจ อ่า โอเค ทีนี้ อ่า ผมจะแบ่งแยกเป็นภารกิจสาม สามเฟส อ่ะ พูด พูดง่ายๆคือเป็นสามเฟส เฟสแรกนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของการที่ไปรับ buff ในห้อง อ่า หอสมุดใช่ไหม ส่วนเฟสที่สองก็คืออันที่ warp เข้าประตูมิติ แล้ว warp มาสามจุด มันจะมี เอ็น พี ซี สามตัวนี้ให้เราส่งนะครับ ตัวละสี่ สี่ สี่ มันก็จะได้อีกสิบสองชิ้น ต่อวันนะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้ M ซื้อนะครับ ซื้อพวก ของที่เขาให้หานี่แหละ อ่า ใช่ เสร็จทีนี้ เฟสที่สาม เฟสที่สามก็คือเจ้าตัวนี้ศาลเจ้า อ่า ซึ่งศาลเจ้ากับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเข้ามาประตูเดียวกันนะครับ ก็คือประตูที่เรากดมาสามประตูเมื่อกี้ ไอ้ตัวศาลเจ้ากับไอ้เนี่ยมันจะยืนอยู่คู่กัน ซึ่งไอ้ตัวนี้คือเฟสที่สามที่อยากให้ทำนะครับ แต่เฟสที่สามเนี่ย มันจะทำได้ตอนเลเวลเจ็ดสิบ high class นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปให้สลับไปดูที่ที่หน้าเว็บนะครับ อ่ะ หน้าเว็บ อ่า เมื่อสักครู่ อ่า เมื่อสักครู่ quest เฟสที่สองเนี่ยที่ผมให้ทำเนี่ยก็คืออาชีพที่ทุกอาชีพที่มีเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครเราเนี่ยเรา jumping มาเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วถูกไหมเราจะสามารถไปทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเลเวลเราเกินเจ็ดสิบแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ เอ็น พี ซี ที่เราไปส่งเมื่อสักครู่ อ่า เห็นไหมมันจะใช้สี่สิบสี่ชิ้น สี่สิบสี่ชิ้น สี่สิบสี่ชิ้น อ่า ซึ่งมันก็จะได้ เจ้าตัวเนี้ยมานะครับ เนี่ย อ่า สาม quest เสร็จทีนี้อีกอันหนึ่งเฟสที่สามที่ผมจะให้ไปทำก็คือเจ้าตัวนี้ศาลเจ้าเมื่อสักครู่ที่ยืนคู่กัน อ่าไอตัวศาลเจ้าเนี่ยคือผมจะบอกว่ามันต้องทำได้ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเป็น high class level เจ็ดสิบ ก่อน หรือถ้าเป็นพวกคลาสพิเศษ พวกนินจา พวก gunslinger เนี่ยมันต้องเลเวลเก้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ถึงมาทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรายังทำไม่ได้ แล้วอีกอย่างมันต้องการ Gem of Time ด้วย Gemstone of Time ด้วย เพราะว่าไอเนี่ยเรารู้สึกเราจะได้ตอนเลเวลเก้าสิบเก้า นะครับ เวลาเวลาเราเปลี่ยน high class เสร็จแล้วนะครับ มันจะได้มา อ่า ซึ่ง เจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเกริ่นไว้ก่อน แต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้นะครับ เราต้อง high class เจ็ดสิบ ก่อน เสร็จทีนี้ อ่า ก่อนจะพูดถึงตัว quest เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อน ของรางวัลจากเจ้าตัวนี้เนี่ย พอเรา มันจะมีทั้งหมด สาม จุดใช่ไหมพอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้เจ้าหินนี้มานะครับ มันจะได้เจ้าหินนี้มา ซึ่งไอ้เจ้าหินเนี่ยเอาไปทำอะไรหนึ่งหนึ่งก็คือเอาไปเนี่ยใช้ หนึ่ง เม็ดกับเงินในการสุ่มของ อ่า เราจะเอามาสุ่มของก็ได้ อ่า นี่ อ่า ส่วนอันนี้สถานที่ที่สองมันก็จะเป็นอันนี้มันก็จะสุ่มของของมันก็จะสามที่เนี่ยของมันสองสุ่มมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนอันที่สามอ่า ก็คืออันนี้ อ่า เป็น flame นะครับ มันก็จะสุ่มได้ของประมาณนี้ เสร็จทีนี้นอกเหนือจากสุ่มเนี่ย มันจะมี อ่า ให้เราทำให้เราแลกนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมดูสักครู่ รู้สึกจะอันนี้ อ่า นี่ คือสมมุติเราไปเก็บใช่ไหมมันจะมี สาม อัน มันจะมี Nature Stone Shadow Stone แล้วก็ Flame Stone มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม จุด อ่า เวลาเราส่ง quest เราจะได้อันเนี้ยหนึ่งอัน อ่าหนึ่งอันแล้วเราก็เก็บสะสมทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สะสมได้พอครบ ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย มันจะแลก costume ได้ ซึ่งไอไอตรงเนี้ยมันจะแลกได้ทั้งหมด สี่ อย่าง อ่า มันจะมีอะไรบ้าง มี หนึ่ง มีหมวก costume สองจะเป็นหมวกไอเนี้ย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันเอาดูดูดูภาพนี้ดีกว่า อ่าหนึ่งคือจะเป็นหมวก costume นะครับสองนี่ก็จะเป็น costume ตรงนี้นะ มันจะมีสองหมดสองอัน ส่วนที่สามก็จะเป็น โอ ซี พี เป็นประดับ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นหมวก โอ ซี พี นะครับ มันจะแลกได้ทั้งหมดสี่ สี่อย่างนะครับ ส่วนไอ้หมวกไอ้เนี่ย อ่า Anniversary Hat เนี่ยมันใช้ Blue Card Blue Card กับอ่า Lotto Ball ซึ่งไอ้ Blue Card Lotto Ball เนี่ยเรามาตี อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงกัน อ่า มัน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 ต้องไปตีตัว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 นี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลย จะได้ไม่ต้องวกกลับมาพูด อ่า นี่เราตีตัวนี้ไอ้ที่เราไปตีในแบบฟาร์มอ่ะ เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ Blue Card นะครับ แล้วก็ Lotto Ball อ่า ซึ่งมันจะเอามาแลก มาแลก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 เดี๋ยว ยังกิจกิจมันเยอะมันดูยากเนี่ยอ่ะมันจะมาแลกไอ้หมวกอันนี้ได้นะครับอ่ะซึ่งอันนี้จริงๆเขาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่ของตรงนี้ของมันจะมีสี่อย่างมันจะมีหมวก โอ ซี พี ประดับ โอ ซี พี แล้วก็จะมี costume สองชิ้น ซึ่งแต่ละอันให้เราสังเกตดูว่าเรามันใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างเราไปทำ quest เมื่อสักครู่อะ quest จะเป็น quest high class อะ มันจะได้ ทีละหนึ่งชิ้นอ่าทีละหนึ่งชิ้นแล้วเราต้องสะสมยี่สิบ นั่นหมายความว่า มัน มันใช้ค่อนข้างเยอะอ่าแล้วถ้าให้ผมคำนวณคร่าวๆอย่างสมมุติเราเป็นสายฟรีเนี่ยเรา มียี่สิบสองตัวใช่ไหมเราจะเก็บ Echo Stone ได้วันละแปดสิบแปดชิ้นถูกไหมแปดสิบแปดชิ้นเราเราไม่นับ quest ที่ไปส่งเมื่อกี้นะอ่าเราจะได้แบบแบบที่เราไปรับฟรีที่ เอ็น พี ซี อ่ะมันจะได้แปดสิบแปดชิ้นซึ่งกว่าจะหมดกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน Echo Stone ซึ่ง หกถึงเจ็ดพัน Echo Stone เนี่ยถ้าสมมุติเราจะมาแลกเป็น โอ ซี พี ใช่ไหม อ่าสมมุติผมจะแลกประดับ มันใช้ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งไอ้ยี่สิบเนี่ยมันมาจาก quest ศาลเจ้าแต่เราสามารถเอา Echo Stone มาแลกได้ อ่า นี่เราสามารถเอา Echo Stone หนึ่งร้อยเม็ดเนี่ยมาแลกอันนี้ได้เม็ดหนึ่ง นั่นหมายความว่า สมมุติถ้าผมจะแลกประดับ อ่ะมันใช้ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบซึ่งยี่สิบเนี่ยมันจะต้องคูณร้อยเพราะว่ามันใช้หนึ่งร้อยเม็ดต่ออันนี้หนึ่งเม็ดนะครับ อ่ามันก็จะเป็น สองพัน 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 บวกกับอีกห้าสิบนั่นตีง่ายๆว่า หกพันห้าสิบ เม็ด อ่าไอ้นี้หนึ่งชิ้นเนี่ยใช้ Echo Stone ทั้งหมด หกพันห้าสิบ เม็ดนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเรารับฟรีเวลาแปดสิบแปดจนถึงเวลาจนครบเวลากิจกรรมเนี่ย เราจะสามารถแลกได้ไอ้นี้เนี่ยได้แค่หนึ่งชิ้นนั่นหมายความว่าถ้าใครต้องการมากกว่ามากกว่าหนึ่งอ่าสมมุติเราอยากได้ เอ่อประดับด้วย อยากได้หมวกด้วย อยากได้ costume สองชิ้นนี้ด้วย ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหมดเลยเห็นไหม อ่าซึ่งถ้าเราเอาไปคูณกับ Echo Stone ถ้าสมมติเราต้องมาแลกเนี่ย ถ้าตีกลมๆก็คืออันละ หกพัน เนี่ยหก สี่ ยี่สิบสี่เราต้องใช้ Echo Stone ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน เม็ด ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเยอะซึ่งเราไม่สามารถหาได้ทันแน่นอนนะครับ เราไม่สามารถหา Echo Stone ได้ทั้ง สองหมื่นสี่พัน เม็ดเพื่อมาแลกไอ้เจ้าตัวนี้ได้แน่นอน ดังนั้นโดยปกติแล้วถ้าสมมุติเรารับ Echo Stone ฟรีอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยเราน่าจะสามารถแลกได้แค่หนึ่งชิ้น อ่าเราอาจจะประดับก็ได้หรือจะเอาหมวกก็ได้แต่ถ้าใครต้องการมากกว่านั้นอ่าสมมุติอยากได้ประดับปุ๊บอาจจะอยากได้หมวกเพิ่มมาอีกสักชิ้นนึงหรืออาจจะอยากได้ costume อะไรเงี้ย วิธีการก็คือเราจำเป็นจะต้อง ทำเจ้า quest นี้นะครับ ทำเจ้า quest นี้ทุกวัน อ่า quest นี้ quest นี้ quest นี้ นี่ไอ้ quest ไอ้ quest นี่แหละ high class นี่แหละ อืมไอ้ศาลเจ้าเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปรับทุกวันนะครับ ซึ่งไอการไปรับก็คือเราก็ warp ตามประตูเมืองเมื่อสักครู่เลยสามที่ อ่า มันจะอยู่จุดเดียวกับไอ้ quest ก่อนหน้านะครับ พอเรารับเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมาปุ๊บเนี่ยมันจะมี quest ให้เรานะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยคือสุ่มมอบหมายภารกิจให้ตี monster อ่า อย่างอันนี้อันที่หนึ่งคืออันนี้มันจะสุ่มว่าจะเอามอนชุดหนึ่งหรือมอนชุดสอง อ่า มันจะสุ่มให้เรา พอเราตีเสร็จปุ๊บเราไปส่งเราจะได้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยหนึ่งเม็ด นะครับ ส่วนภารกิจที่สองของตัวนี้ก็คือมอบหมายภารกิจหาเบาะแสหนึ่ง quest นั่นก็คืออันนี้เจ้าตัวนี้ อ่า อันนี้คือ quest ที่สองเห็นไหมนี่ quest ที่หนึ่ง quest ที่สอง อันนี้จะให้เป็นรดน้ำต้นไม้ใน map นั้นนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้คือของ Forest นะครับของ Forest ส่วนทีนี้พอไปเมืองที่สองไปเมืองที่สอง อ่า จะเป็น Shadow Shadow เนี่ยมันก็จะให้สุ่ม อันแรกจะให้สุ่มมอนว่าจะเอาชุดหนึ่งหรือชุดสองส่วนอันที่สองเนี่ย ในการตีมอนมันจะตกไอเตอร์ตัวนี้ด้วย เราก็แค่รวบรวมไม่ได้ สามสิบ ชิ้น เราก็จะไปส่งเราก็จะได้นี้เม็ดหนึ่งนะครับ อ่า ส่วนเมืองที่สาม อ่า ก็คือ Inferno นะครับ มันก็จะสุ่มมอนสองฝั่ง จากนั้นเนี่ยให้เราไปรักษารอยแยก ซึ่งอันนี้ไออันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับอันแรก อ่า มันจะคล้ายๆกับอันแรก เหมือนอันแรกเนี่ยมันให้เราไปรดน้ำต้นไม้ อ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ เนี่ยมันจะมีให้เรากดนะครับ เนี่ย ให้เรารดต้นไม้ทั้งหมดหกจุด แต่ในความเป็นจริงเวลาเราไปเจอ เราเจอแค่จุดเดียวเราสามารถกดซ้ำได้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถกดซ้ำที่เดิมได้นะครับ เราก็กดหกรอบ ตอนกดมันจะมีหลอดไล่ด้วยนะครับ ห้ามให้มอนมาตีนะครับ ช่วงนั้น ถ้ามอนตีก็ต้องต้องกดใหม่นะครับ อ่า พอครบเราก็จะได้ เสร็จทีนี้ อ่า ถ้าสมมุติใครต้องการแลก ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งชิ้น มากกว่าประดับหรือหมวกเนี่ย อ่า เราจำเป็นจะต้องทำเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นข้อบังคับต้องทำทุกวัน เพราะว่าไอ้นี้หนึ่งเม็ดเนี่ย มันเทียบเท่ากับ Echo Stone หนึ่งร้อย เม็ดเลยนะ อืม ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเทียบเท่า Echo Stone หนึ่งร้อย เม็ด เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ เสร็จทีนี้ถ้าสมมุติใครต้องการทำเนี่ย เราต้องรีบทำเพราะว่ามันได้แค่วันละครั้งถูกไหม อ่า มัน มัน มันทำได้แค่วันละครั้งเนี่ย มันจะ reset ทุกตีสี่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีแล้วไม่ได้คิดจะเติมเนี่ย น่าจะยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการ กว่าเราจะเปลี่ยน high class กว่าเราจะเก็บไปถึงเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยมันใช้เวลานิดนึงสำหรับสายฟรีที่ไม่ได้เติมนะ เราอาจจะต้อง skip quest นี้ไปไม่ต้องทำก็ได้ แล้วตรงนี้เราอาจจะเลือกแค่อย่างเดียว ก็คืออาจจะเอาเป็นประดับหรือจะเป็นหมวกก็ได้นะครับ ส่วน costume นี่ผมเฉยๆอ่าอย่างตัวผมเนี่ย costume costume ผมคงไม่เอานะครับ ผมน่าจะเอาแค่ตัวนี้กับตัวนี้สองอย่างอืม ซึ่งทีนี้ อ่าเราต้องดูก่อนว่าเราประมาณไหน สมมุติถ้าเราเป็นสายผู้เล่นใหม่แล้วเป็นสายฟรีไม่ได้คิดจะเติม ก็เลือกเอาเลือกดูอ่ะแต่ผมแนะนำว่าเอาประดับก่อนอ่ะ หรือใครจะเอาเป็นหมวกก็ได้แล้วแต่ไม่ไม่ผิด ส่วนไอ้สองอันนี้ก็ตัดไปได้เลยไม่ไม่ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับ costume เสร็จทีนี้อ่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่คิดว่าจะเติม อ่าคิดว่าตัวเองจะเติมนะครับ อ่าผมก็แนะนำว่าให้เอาเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งอันสองอันเนี่ยต้องต้องเอาไว้ก่อน ส่วนในนี้ก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ คิดจะเติมใช่ไหมผมแนะนำให้ไปจัม อ่าเอ้ยไม่ใช่ไปจัมไปบิน ก็คือจ้างเขาไปบินอ่าไปบินเก็บเวลนะครับ แล้วเราก็ยืนดูด มันจะทำให้เราสามารถ high class เนี่ยในแค่แบบไม่กี่นาทีนะครับ ไม่กี่นาทีเราสามารถ อัพเป็น high class level เจ็ดสิบได้ แต่เราก็ต้องเปลี่ยน high class ก่อนนะอ่าเปลี่ยน high class เปลี่ยน job เปลี่ยนคลาสตามปกติ แต่เราก็แวบไปเพื่ออัพ เลเวลนะครับไอ้คลาสหนึ่งเนี่ยอาจหลังจาก high class เนี่ยคลาสหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนเองก็ได้ส่วนคลาสสองแล้วก็ ถัดไปเนี่ยก็ไป จ้างเขาเวลก็ได้นะครับ ก็คือเราไปไปดูดอ่าไปดูดเปอร์ มันจะทำให้เราสามารถมาทำ quest นี้ได้ไวขึ้นอ่าใช่ พอเราเริ่มทำ quest นี้ได้ก็ควรทำทุกวัน อืมแต่อย่างผมเนี่ยผม น่าจะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนอาจจะไม่ทำเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้จะเอาไอ้นี้ไงผมไม่ได้จะเอา costume อ่ะ อืม ผมไม่ได้คิดจะเอา costume ผมน่าจะเอาแค่สองอย่างนี้ ซึ่งสองอย่างเนี้ยหนึ่งอันเนี่ยมันได้แน่ๆ จากการ login ฟรีถูกไหม ส่วนอีกหนึ่งอันเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ การแลก การแลกเหมือนที่ไปแลกเมื่อกี้สาม quest สาม เอ็น พี ซี อ่ะ อืม สาม เอ็น พี ซี ส่วนไอ้เจ้าตัว quest นี้เนี่ย อ่าวันไหนที่ว่างๆก็อาจจะเข้าไปทำบ้างนะครับ แต่คงไม่ได้ทำทุกวัน อ่าวันไหนที่รู้สึกว่าเออตัวเองมีเวลาว่างแล้วก็อาจจะไปไปเก็บเก็บนิดนึงนะครับ หรืออาจจะต้องรอ เดี๋ยวรอตัวผมเวลถึง high class ก่อน high class level เจ็ดสิบอ่าหลังจาก high class level เจ็ดสิบเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะมาทำนะครับ ช่วงว่างๆ ก็ผมมองว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการทำสองสองอันนี้นะครับ อืมก็ประมาณนี้ อ่าเสร็จทีนี้ก็ครบแล้วสาม สามส่วนของภารกิจนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งก็คืออันแรกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปหน้าจอเกมดีกว่า อ่ะ ก็คืออันแรกเนี่ยที่เราเข้าไปหอสมุดใช่ไหมแล้วก็ส่งแล้วก็รับฟรีอันนี้สามารถทำได้ยี่สิบสองตัวในใน ไอ ดี เรานะครับมันจะได้วันละแปดสิบแปด Echo Stone ส่วนภารกิจที่สองก็คือการมาส่ง ส่งอของกับเจ้าตัวนี้อ่า เอ็น พี ซี เนี่ยทั้งหมดสามเมืองอ่ามันจะได้เมืองละสี่ สามเมืองก็สิบสองอ่าวันมันจะได้อีกวันละสิบสองเม็ดนะครับ อ่าส่วนภารกิจที่สามก็คือเจ้าศาลเจ้าเจ้าศาลเจ้าเนี่ยเราก็ต้องคำนวณก่อนว่าเราไหวแค่ไหนอ่าถ้าเป็น คนที่ต้องการ costume ด้วยแล้วก็ โอ ซี พี สองชิ้นด้วยรวมเป็นสี่ชิ้นเนี่ยใครที่อยากได้มาก เอาง่ายๆคนที่อยากได้มากกว่าหนึ่งชิ้นน่ะ แนะนำให้มาทำทุกวันอ่าเราอาจจะต้องเร่งเวลนิดนึงเร่งเวลนิดนึงเพราะว่าทุกๆวันที่มันมันผ่านไปเนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาสในการได้หินมาทุกๆวันนะครับ อ่าแต่อย่างผมเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวรอผมเก็บถึงเจ็ดสิบ high class ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทยอยทำนะครับวันไหนว่างก็ทำวันไหนว่างก็ไม่ทำเพราะว่าผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าผมจะเอาแค่ประดับกับหมวก โอ ซี พี แค่สองอย่าง ส่วน costume ผมไม่สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือ กิจกรรมขั้นชั่วคราวเนื่องจากว่า เอ่อเมื่อคืนมันครบพอดีผมก็เลยอ่ะมาทำรวดเดียวเลยสาม สามภารกิจรายวันนะครับที่เราควรทำทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมไปเก็บ ไปเก็บ job แล้วเปลี่ยน high class ก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน อ่าในการเปลี่ยน high class นะครับเดี๋ยวน่าจะน่าจะพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็มาทำ quest เปลี่ยน high class แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่เวลหนึ่งใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะไล่ไปจะพยายามรีบให้ถึงเจ็ดสิบพอเจ็ดสิบเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไอ้เจ้า quest ศาลเจ้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้คือผมยังทำไม่ได้ก็เลยยังแนะนำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวพอ high class เจ็ดสิบเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทำเจ้าตัวศาลเจ้านี้นะครับ อ่า